การประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายผู้บริหาร ครั้งที่หนึ่ง นายสมเพชร คำใส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านดงเจริญ ตั้งอยู่ที่บ้านพรพูนสุข หมู่ที่ห้า ตำบลดงเจริญ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร บนพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ หกสิบสาม ตารางวา ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น สิบหก ท่าน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ หนึ่ง ท่าน ครู สิบเอ็ด ท่าน ครูอัตราจ้างและบุคลากรทางการศึกษา สี่ ท่าน รวมทั้งสิ้น สิบหก ท่าน ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารการจัดการสถานศึกษา โครงสร้างการบริหารโรงเรียนบ้านดงเจริญ โดยผู้อำนวยการสมเพชร คำใส ประกอบด้วยการบริหารงาน สี่ ฝ่าย คือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป รวมทั้งเครือข่ายผู้ปกครองและศิษย์เก่า คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ขับเคลื่อนโดยการใช้ดงโมเดลเป็นฐาน ประกอบด้วย D Database ระบบฐานข้อมูล O Organization การจัดองค์กรบริหารการศึกษา N Network การสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพ G Good Government หลักธรรมาภิบาล เพื่อการพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ได้มีการกำหนดมาตรฐานของสถานศึกษา และจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านดงเจริญ ได้จัดทำโครงสร้างเวลาเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี อีกทั้งยังสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อกลางในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของตนเอง นอกจากนี้ยังมีฐานเรียนรู้ต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก ฐานการเรียนรู้ธนาคารทองคำ และฐานการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ ที่นักเรียนสามารถลงมือปฏิบัติได้จริง และนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดงเจริญ จัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อผู้เรียน ซึ่งเป็นผลมาจากการบริหารจัดการโดยใช้ดงโมเดล และได้รับรางวัลการันตีอีกมากมาย มีครูเป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดทำนวัตกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ผ่านเกณฑ์ระดับประเทศ ได้คัดเลือกให้เป็นต้นแบบนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับประเทศ จึงทำให้โรงเรียนบ้านดงเจริญเป็นที่ศึกษาดูงาน ของคณะผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ได้ร่วมจัดแสดงผลงานของโรงเรียนในการประเมินรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการกิจกรรมส่งเสริมการรักการอ่านสารานุกรมไทย และรับมอบหนังสือพระราชทานสารานุกรมไทยเล่มที่ สี่สิบสอง โรงเรียนบ้านดงเจริญได้มีการจัดประชุม พี แอล ซี อยู่เสมอ เพื่อการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ
ประเด็นท้าทายในการบริหาร การยกระดับคุณภาพผู้เรียนด้วยการพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ข้าพเจ้า ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง มีความต้องการในการยกระดับคุณภาพผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ของนักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ม สาม สูงขึ้นเฉลี่ยร้อยละสาม ส่วนผลการประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินทุกคน โดยมีระดับคุณภาพดีเยี่ยม สูงขึ้นร้อยละสี่สิบ จึงจัดให้มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning โรงเรียนบ้านดงเจริญ ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียนบ้านดงเจริญ และแฟนเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านดงเจริญ ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังค่ะ